ครโดยอำเภอเมืองสกลนคร อำเภอเต่างอยร่วมกับวัดสะพานศรี เทศบาลตำบลดงมะไฟ องค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นและชุมชนบ้านพานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งในวันนี้ ทำการถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดเสียงไปยังท่านผู้ฟังทางบ้านโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทั้งคลื่น เอ เอ็ม แปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์และคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองสกลนครท่านโกมุตทีฆธนานนท์นะครับซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้ขบวนแห่ในวันนี้มีความงดงามนะครับชนเผ่าย้อจะมีเครื่องแต่งกายที่